โอเค คนเมื่อกี้ดูเศร้ามากเลยอ่ะ เขาน่าจะโดนจับมาปะ หรือมันคือเรือสำหรับขนเด็กปะ ขนเด็กบรรทุกสินค้า อะไร อะไร ไม่มีนะ อย่านะ อย่านะ อย่าอะไร ก็แล้วแต่ มีอะไรปะไม่มีเนาะ อะไร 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 เสียงอะไร เสียงอะไร มันอะไรอะท่านผู้ชม เสียงอะไรอะ เสียงไม้เหรอ มาเอียดอาร์ต เอียดอาร์ต เอียดอาร์ต อันนี้ล่างได้ อุ้ย อย่าเสียงดัง อย่าเสียงดัง อันนี้ไปได้ไหม ไม่ได้ ไปได้ทางนี้ ไปไหนอะ อันนี้กลง แล้วไงอะ ก็ไปทางนี้เด นี่ปะ จึ๊บ ขึ้นมาอย่างงี้ แล้วเราก็ ไปจึ๊บตัวนุชนาน แล้วจึ๊บ อ้าว นี่ไปได้ไหม อันนี้ไง จึ๊บ อ้าว จึ๊บ จึ๊บ นี่ ปีนไม่ได้เหรอ นี่ไงปีนทางนี้ ไปจึ๊บ จึ๊บ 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 โอ๊ย อะไร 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 มีอะไรไหมอะ เฮ้ย จุ๊บ อ๋อ ปากกัว ปากกัว จึ๊บ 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 ไปไหนเนี่ย อันเนี้ย โอเค มาทางนี้ โอ้ย จุดไฟ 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 จุดไฟให้ส่องสว่าง น่าจะเซฟตรงนี้นะ แถวๆนี้แหละ แล้วคือไง ไปไหนได้บ้าง ทางนี้ไม่ได้ อันนี้ได้ไหม เหมือนมันเหมือนมีนะ นี่ไง นี่ไง มันเข้ามาใกล้ปะ ไม่รู้ละ ไม่รอช้า อ้าว ไปไม่ได้ หรือว่าต้องวิ่ง เฮ้ย นี่ไง แล้วไงอ่ะ ไปไหนต่อ ดีดตัว ไม่ใช่ละ ต้องโยกปะ หรือไต่ขึ้นไปเหรอ ถูกต้องไหมนะ นี่กูคิดถูกใช่ไหม โอเค คิดถูก ฮึบ น่า โอ้โห อย่างกับสไปเดอร์แมนน่ะ มีทางเล็กๆด้วย สรุปนี่มันของคนแคะหรือของอะไรวะ คืองงเขาหนึ่งนะ ถ้าเราขึ้นไปทางโน้นนะ ทางโน้นได้ไหม ก็ได้เหมือนกัน ทางที่แตกต่างโอ้โอ้ตก แล้วคือไงไม่มีทางไปต่อแล้วเหรอ โอเคไม่มีทางไปต่อ ไม่มีอะไรข้างล่างอ๋อที่เราไฟที่เราจุดไว้ นั่นเราไปทางนี้ได้ใช่ไหม ชึบ ชึบชึบชึบขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป นั่นแหละครับนั่นแหละครับ อันนี้อะไรตรงกลาง โอ้ไม่มีอะไรด้วย งั้น นี่เลย อะไร แล้วคือ ให้สปรินต์กระโดดไปเหรอ เฮ้ยไม่ถึงตายดิครับลอยเอีย ใครก็ได้มาดูเป็นกำลังใจให้ผมที ก็ลองล่าลองล่า มีคนกดไลค์เพียบเลยสวัสดีครับ คุยกันหน่อยคุยกันหน่อยผมเหงามากเลยผมกลัว ที่ไหนเนี่ย ที่ไหนเนี่ยมีคนกดไลค์ด้วย ไอเนียหรือเปล่าวะไอเนียมาดูป่ะเนี่ย ใช่เนียไหมถ้าไม่ใช่รายงานตัวโอเคตอนนี้ผ่านมาแล้วเนาะ เราผ่านมานานยังวะเนี่ย โอ้ย ใครดูอยู่วะ ทักมาคุยกันบ้างนะ คุยกับผมหน่อย บอกใบก็ได้อันนี้ก็โอเคโอ้ จะพูดเยอะเข้าใจไหมอย่าพูดเยอะโม ชิบ อันนี้แล้วก็ขึ้นไป โอ้อ๋ออันนี้ก็คือโอเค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  โอเคโอเคโอเคตั้งสติ ตั้งสติตั้งสติตั้งสติ ตั้งสติ ไว้ก่อน นี่ นี่นี่นี่มานี่นี่ อันนี้วิ่งมา ฮึบโอเคแล้วก็อันนี้ก็ปีนใช่ไหม โธ่ ง่าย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 นะง่ายง่าย มันจะไปยากตรงนู้นนะสิ โอเค โอเคโอเคโอเค บึ๊บนั่นแหละถูกต้อง เราก็ขึ้นไปโอ้มันไม่ save ตรงนี้หน่อยเหรอคือมันขึ้นไกลนะเนี่ย ขึ้นไกลนะ เหนื่อยนะเนี่ยรู้ไหม กว่าจะมาถึงอีกรอบนึงเนี่ย มา คิดว่าเราถึงไหม มันน่าจะไปได้อยู่นะ ขออนุญาตนะขอเช็คคนดูนิดนึง มีดูกี่คนเนี่ย ไม่มีใครดูเลย ไม่มีใครดูเลยเหรอ นั่น refresh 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 มีใครดูไหมเผื่อนะสักคนนึง สักคนอะไรเงี้ย ไม่มี โอเคครับ โอเค เดี๋ยวเลย โอเคโอเคเล่นคนเดียวก็ได้ไม่ง้อหรอก <laughs> ง้อจริงนะ ไปวิ่ง มันต้องเก็บปะมันจะได้วิ่งเร็วๆ แล้วไปไงอ่ะ
หรือเราต้องรอกระโดดหรือเราต้องกระโดดตอนที่มันขึ้นไม่สุดอ่ะเป็นไปได้นะให้มันขึ้นมาโอเคลองลองลองแม่งมันก็ไม่บอกใบ้อะไรเลยให้กูคิดเองคนเดียวกูก็โง่ด้วยให้ตายเถอะ ไม่สงสารคนไม่เก่ง puzzle เลยไม่สงสารเลยจริงๆ เกมนึงก็ปาเข้าไป45 นาทีแล้วครับไม่สงสารคนเล่น puzzle ไม่เป็นเลย เฮ้ยโอเคขึ้นไม่ได้ไม่กี่ตกไปตายเนี่ยไม่สงสารคนเล่น puzzle เลยนะเราไม่มีจุด save ให้หน่อยเหรอ ไม่ต้องมาร้องเลยเสียงอะไรไม่มีจุด save เลยเหรอ มันเล่นยากนะ
สงสัยได้อัดคลิปยาวๆแล้วมั้งเนี่ย อัดวันอื่นวันพุธไหม ไม่เดี๋ยวต้องพฤหัสเพราะวันพุธผมไม่ว่าง อาจจะพฤหัส อัดพฤหัส ใช่ไหมเราต้อง วิ่งไปสปินแล้วก็มันถึงหรือเปล่าดีกว่าผมงงมากเลยอะ แต่มันก็น่าจะใช่ไหม ไปเอ้าอย่าล้มดิ มันไม่ถึงเนี่ย มันถึงเหรอ หรืออ๋อ โอเคกูก็โง่ตั้งนานโว้ย โอ้โหเราก็ว่าทำไมมันไม่ถึง เฮ้ยจะพังปะวะ อันนี้ใช่ไหม แล้วก็ เฮ้ยจะ ผ่านมาได้ยังไงเนี่ยโอเค แล้วเราก็ปีนนี้ขึ้นอีกรอบหนึ่งได้ไหม ใช่ไหม ปีนอย่างนี้ก็ได้เหรอ โอเคปีนนี้ก็ได้ อึ๊บนั่นถูกต้องโม ในที่สุดนายก็ผ่านมาได้นะ เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ เสียง นี่ไงเบเกอร์ไฟ ข้างหน้ามีอะไรไหมเนี่ย อันนี้น่าจะ นี่ได้ปะ นี่ไง นี่อันนี้ก็ขึ้น มาหน่อย ชุบ โอเคห้องกว้างห้องกว้าง อ้าวอ๋อหรือว่า ยังไงวะ ไม่ได้ แล้วเนี้ยถ้าไม่ได้ อ๋อเอ้า มันสุดแค่นี้ เอ๊ะ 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 อ๋อหรือว่ามันเป็นแบบ ต้องเปิด3อันนี้พร้อมกันปะ เป็นไปได้ ก็คืออันไหนเปิดได้อันไหนเปิดไม่ได้ใช่ปะ ผมเข้าใจถูกต้องไหมเนี่ย นี่ไงโอเค โอเค โอเคโอ้โห แล้วมันจะมีอันนี้ไว้ทำไมวะเนี่ย อุ้ย จุดไฟจุดไฟหมอจุดไฟ กดไฟติดไฟจะติดอีกรอบนึงมั้ย นี่คืออะไรอ่ะ ไปไหนต่อ เฮ้ย อะไรอ่ะ มีน้องด้วย นี่ไง ปล่อยออกมา อันน่าเราเป็นคนดีจริงๆ ไฟไม่ติดใช่ไหม มีน้องอีกปะมีหลงอีกสักตัวไหม โอเค แล้วเราก็เข้าไปอยู่แทนน้อง เยี่ยมเลยนี่ไงเข้าไปอยู่แล้วก็ขังตัวเองกูไม่ออกอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ย นี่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  จับ จับ กูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้วจริงๆ กูเข้าในละกู <laughs> ปิดเลย ปิดเลย ปิดเลยฉันไม่หนีแล้วอ่ะมันเหนื่อยอะนะ น่าละล็อกไปเลย easy โอเคพอเลิกเล่นเลิกเล่น แล้วนี่คือ อย่าบอกนะเราผลักได้อะ เฮ้ยได้ว่ะ วาย แล้วมีอะไรขึ้นมา เฮ้ย เชื่อคุณ เชื่อคุณว่า ตายดิรออะไรอะ ตายดิครับ รออะไรล่ะครับ นึกว่าให้กระโดดเกาะเชือกไม่ใช่อ่ะ สรุปไม่ใช่ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าเริ่ม จากตรงไหนอะเนี่ยอย่าบอกนะ โอ้ เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะเดี๋ยวที่ไหนอะที่นี่ที่ไหน ที่นี่ที่ไหนเดี๋ยว กูมาอยู่ไหนเนี่ย โอ้ที่ไหนอะ เดี๋ยวบอกตายบ่อยเกินมาเกิดใหม่จุดเกิดป้า ที่ไหนอะที่นี่ที่ไหนครับ ที่นี่ที่ไหน โอเคไอ้นี่ลบได้ มันเยอะจังวะ แล้วไปไหนอะ โอเคไปหานี่ปะ เชี่ยที่ไหนวะเนี่ย แล้วกูมาตายแล้วกูเกิดไหนเนี่ย หรือเมื่อกี้คือไม่ตาย อ๋อคือร่วงลงมา อ๋อ อ๋อคือรอดเหรอ โอ้ยเชี่ย ฉันอยู่บ้านมันตามมาแน่ๆเลย ใช่ไหม ช่างแม่งอะ ช่างแม่งกูไปละไปละ ไปละกูไป เฮ้ยไอเครื่องนี้อีกแล้ว โอ้ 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 โอ้ยา โอ้โอ้โอ้ เอ้ยยา นี่ไงนี่ไงเนียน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 กิ๊บเนียนกิ๊บเนียนกิ๊บ เฮ้ย เนียนกิ๊บโมเนียนกิ๊บ ชับนาชับลา ชับลา อันน่ะ ไอ้เมื่อกี้เชือกอะ มันคือเชือกของไอ้นั่นปะวะ ของไอ้คนที่มันผูกคอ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  คอ คอ เฮ้ เฮ้ เอ๊ะเอ๊ะอะไร เฮ้ยโอ้โห โอ้ my god นี่คุณรอดมาได้ยังไงเนี่ย สติ ต้องมีสติ กูเริ่มขาดสติละ ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ อุ้ย อะไร อะไรอีกอะ เฮ้ยน้อง น้องเปล่า น้องคือคนที่ดี เอาวะ ปลดล็อก achievement ด้วยคืออะไรก็ไม่รู้ อันนี้คือเรารอดแล้วใช่ไหม หรืออะไร อันนี้คือโหลดเหรอ คือเสร็จแล้วหนึ่ง chapter ป่ะ นี่ไง อ๋อนี่คือลิฟต์เหรอ อ๋อคือลิฟต์ คือลิฟต์นั่นเอง จนแล้วจนรอดนะฮะท่านผู้ชมนะตอนนี้ก็ มากี่นาทีแล้วเนี่ยตั้งแต่กี่นาทีวะ จนแล้วจนรอดอ่ะก็ยังไม่มีใครเข้ามาดู นะ เอาสิเอากับมัน นายจะไม่มาดูเราจริงๆมาเหรอ59 นาทีที่แล้ว ไม่มีใครมาบอกรักฉันเลย โอเคไม่เป็นไร คลิปนี้ น่าจะลง วันพรุ่งนี้ได้นะแบบไม่ตัดอะ ผมตอนแรกผมกะว่าเกมนี้น่าจะจบภายใน part เดียวไม่ฮะไม่ใช่ ไม่ใช่ฮะผม นั่นแหละฮะที่สาเหตุที่ไม่จบ <laughs> โอ้ย คือจริงๆมันอาจจะไม่นานอะแต่ที่ผมมันนานก็เพราะว่า ก็ ฮะ ก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้ คือเราโอ้ อีแมปตกนี่กูไม่เก่งจริงๆนะเนี่ยมึงตกได้ตกดี เดี๋ยวผมดูสำรวจรอบๆก่อนแล้วกัน ผมกะว่า ไอตัวบอสเรียกว่าบอสได้ไหม ไอตัวนั้นน่ะไอตัวมือยาวจบแล้วผมก็จะน่าจะตัดคลิปแล้วนะ นี่คืออะไรเราไปได้ใช่ไหม ถูกทาง รักลูกถูกทางนะ เชียถูกต้องไหมเนี่ย ทางแม่งก็เล็กเหลือเกิน แล้วกูก็ไม่รู้กูจะตกตอนไหนด้วยอะเอากับมันเสีย แล้วสูงจัด สูงจัดถ้าตกไปก็ตายอีกโอ้ นี่ไง ทาดา โอ้ แล้วตอนนี้ไปไหนวะ ซนอีกแล้วซน เนี่ยเพราะเราซนเงี้ยโม นี่มันไปไหนได้ด้วยจริงๆด้วยอ่ะ คืออะไร ซนเนี่ย จริงๆถ้าผมไม่ซนอาจจะจบก็ได้นะ ไม่รู้สิ คงเป็นเพราะผมซนด้วยแหละ นี่มีทางเข้าทางอื่นด้วยเห็นเฮ้ยอะไร ไม่มีนะ ตกใจไปหมด สติหลุดนะเนี่ยไม่ดีอะ นี่ไงเราเข้าทางอื่นได้ อันน่ะ อุ้ยน้อง อะไรนะนี่คืออะไรเปิดได้ไหม ใครเปิดน้ำทิ้งไว้เนี่ยผมไม่ดีเลยนะช่วงนี้ข้าวยากหมากแพงนะ มันต้องปิดน้ำมาล่ะโอ้ยมีกุญแจด้วย คืออะไร ปิดน้ำ ปิดน้ำโม ปิดน้ำ ไม่ได้เหรอ ชุบแอะ แอก เจ็บพอตัวละโม ข้างบนมีกุญแจด้วย เอ้ยเอ้ยนั่นมันคุ้นๆ โอ้ มีรูปด้วยเหรอ <laughs> มีรูปด้วยตายแล้ว โอเคฮะเราจะ เชื่อม มันเห็นนี่อ่ะแต่ผมไม่แน่ใจว่า มันคืออะไรเนี่ยสิ มันจะต้องลากกระเป๋าปะ แต่กระเป๋าผมก็สามารถลากไปตรงนี้ได้เหมือนกันไหม เพื่อแบบมันเป็นกุญแจอะไรเงี้ยผมจะได้แบบ จะได้มีอะไรไว้ต่อรองบ้างแบบเอ้ยฉัน I have a key อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า แบบว่า ขึ้นได้นะผมว่า ผมคิดว่า มนุษย์เราอะนะ ถ้าพยายามแล้วก็มันจะต้อง เด้งดิเด้งฮะมันเด้งนะเด้งนะเออเด้งอยู่ เด้งเด้งเด้งอ่ะ เด้งไปดิ เด้ง นั่นนะนั่นนะ เด้งดึงดึงไม่จับไม่จับไม่จับโอเคโอเค ไม่ขึ้นจริงๆเหรอไม่ขึ้นไม่ได้เหรอแต่มันมีกุญแจข้างบนนะ มันต้องขึ้นได้ดิ นี่หรือเปล่า การที่มันมีกุญแจเนี่ยผมเชื่อมั่นฮะ มันอาจจะต้องขึ้นได้ โอเคมันขึ้นไม่ได้ งั้นเดี๋ยวผมลองไปเปิดสวิตช์ตรงนั้นก่อนแล้วกันมันจะเป็นทางไปก็ได้ เหนื่อยแล้วเนี่ยเหนื่อยละ เหนื่อยแล้วนะ อิช อิชอิชอ่ะ อี อี อ่ะแล้วทำไมกูเอาหนึ่งนะฟิสิกส์เกมนี้คืออะไร อีกรอบหนึ่ง โอเค อี ดันไป คือยังไงวะ ลากอย่างนี้ก็ได้อะ แล้วมันติดอะไรอะทำไมผม ไปไม่ได้ ผมติดอะไร นี่เปล่าต้องขึ้น อะไรวะ ติดอะไรล่ะเนี่ยฮะ เอาเข้าไปเอาเข้าไป ติดกันใหญ่ติดกันใหญ่ นี่ ติดอะไรอ่ะ ลากนี้ไปก็ได้ เออเมื่อกี้ติดอะไรอ่ะท่านผู้ชมนั่นเด ติดอะไรวะ ลากแบบ moonwalk แต่ผมว่ากุญแจมันเก็บได้เว้ย แต่มันเก็บแล้วทำอะไรเนี่ยสิปัญหา อะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะเดี๋ยวกูตั้งอะไรไปเมื่อกี้ เผื่อได้เผื่อได้เผื่อได้เผื่อเหลือเผื่อขาด มันตั้งไกลไม่ใช่เหรอกูงงกับฟิสิกส์ หรือมันเป็นไปตาม แรง ไอ้นี่ป่ะแรงโคงเคงแรงโคงเคงคืออะไร เหมือนว่ามันแบบ อ่ะน่าจะได้แล้วล่ะ ตายตายมี เฮ้ยเฮ้ย อะไร อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ ไม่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 ดู เดี๋ยว เกือบตก ไม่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  ขึ้นทางนี้ได้ไหมเฮ้ยนี่ไงขึ้นทางนี้ ชุบ ฟุบนี่ hero landing ต่อ I have a key I have a key Yeah I have a key อ้าว อ้าว เอา key มาด้วย I have a key Yeah จึ๊บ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 หนึ่งนะ สำรวจกันสำรวจ เราเป็นยอดนักสำรวจอยู่แมว ข้างหลังมีอะไรป่ะรอบที่แล้วมึงหลอกกู มีอะไรป่ะเนี่ย ไม่มี ไม่มีอะไร I have a key แล้วหลุดกุญแจเนี่ยไปทำอะไรได้ไหมถ้าทำอะไรไม่ได้ทำไงอะ ฮะ แล้วเรากระโดดไม่ได้ด้วย อ๋อนี่ไง โอเค โยนก่อนหนักขนาดนั้นเลยเหรอ นี่ไง ชิป yes ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรนะเปล่านะแค่กุญแจมันหลุดเฉยๆผมว่า ไม่รู้เรื่องไม่ได้แอบเข้ามา นั่นแน่ นั่นแหละ ประตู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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าว อ้าวอ้าวเดี๋ยว ประตูแม่ง อันนี้ไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยอย่าบอกนะ อย่าเชียว เชี่ยไอ้ลิงเวนนี่ผมจำได้ว่า ถ้าเราไปกดเล่นมันอะมันจะต้องทำอะไรสักอย่างแน่ๆ ซึ่ง กูไม่รู้ไปทางไหน หรือเราจำเป็นต้องใช้ลิงนั่นจริงๆไม่เอาน่า พาไปได้ไหม ชิปหายแล้วนั่นเลย อะไร Object hold คืออะไร หยุด stop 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 อ๋อคือปลาเหรอ อีโอ้โห ชาญฉลาดหลักแหลมหลักแหลมหลักแหลมจริงๆ อาโธ่คนอะไรมันจะหล่อเท่ได้ขนาดนี้วะเนี่ย จะไม่ขึ้นไปใช่ไหม กูยังไม่รู้กูจะไปทางไหน นี่เหรอ ไม่ตกนะ อ้าวได้บ้าน เหมือนที่แอบเลยอ่ะ อย่าบอกนะให้แอบ ไม่มั้ง <laughs> ไม่มั้ง แล้วไปไหนอ่ะ แล้วไปไม่ได้นี่ หรือว่าแกะไม้อีกแล้ว ไม่ได้ อ้าว ไปไงอ่ะ นี่ลากได้ไหม ทำอะไรได้บ้างเนี่ย ติด หรือว่าขึ้น ไม่ได้ นี่ เอามันมีปุ่มตรงนั้นเหรอ เอาจริงดิ จริงอ่ะนี่ผมไม่รู้จริงนะเนี่ยมันมีปุ่มตรงนี้เหรอ ว่าแล้วกูปรับมืดตึ๊ดเลยตึ๊ดเลยเนี่ย มืดตึ๊ดตื้อ แล้วใครมันจะไปตรัสรู้วะครับ โอ้โห ให้ตายเหอะ ให้ตายเถอะท่านผู้ชม ผมปรับเกมมืดไปเหรอขออนุญาตครับ Brightness กูปรับมืดเกินไปใช่ไหม เอาประมาณนี้อะ ถ้าเกิดกูเลือกประมาณนี้มันจะสว่างขึ้นไหม โอเคน่าจะ สว่างไปน่าจะสว่างไป ขออนุญาตขออนุญาต ประมาณนี้ประมาณนี้ โอ้ไม่งั้นมืดไปฮะ สำหรับใครที่เล่นมาแล้วมืดมาตลอดทางเนี่ยขออภัยจริงๆ คือเราก็ไม่รู้ว่าผมไม่เห็นนะมันมีปุ่มอยู่ตรงนั้น ปะโทโม มีหนูด้วย โอ้ย เป็นไรอีกแล้ว อย่านะ อย่าหิวอีกแล้วเหรอ คงหิวอีกแล้วแหละ ไม่มีแรงเปิดไฟด้วย โอ้ โอ้ หิว ทำไงอ่ะ หัวติด หิวว่ะ โอ้โอ้ โอ้จะตาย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  เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะมีเพลงคอยต่างหาก อย่าบอกนะ ขอหม่ำหน่อยครับอิทารากิมาส โอ้โห อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะมันคือเนื้ออะไรสักอย่าง ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อ